อย่างกรณีคุณยิ่งลักษณ์ก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาปูทางอย่างที่เราพูดกันในตอนที่แล้วซึ่งสามารถไปติดตามชมย้อนหลังใน YouTube ได้นะครับ เราพูดถึงคุณยิ่งลักษณ์ที่ตอนนี้เนี่ยเขามีการปูทางแล้วไม่ว่าจะเป็นนักโทษทั้งหลายแหล่ที่เกี่ยวข้องกับจำนำข้าวออกจากคุกมาหมดแล้ว นะครับได้รับการลดโทษแบบเป็นนักโทษชั้นดีเยี่ยมแล้วลดโทษแบบกระหน่ำ summer sale กันเลยทีเดียวจนออกจากคุกหมดแล้วมีการออกกฎกระทรวงเกี่ยวกับการที่ <coughs> จำคุกนอกเรือนจำออกมาแล้วนะครับเหมือนกับว่าปูทางให้คุณยิ่งลักษณ์ได้กลับมา
แต่เที่ยวนี้บอกว่าให้จำคุกที่บ้านได้
<laughs> ก็เท่ากับว่าก็เรือนจำมันเต็มกันกฎกระทรวงก็เลยออกมาว่าเอาบ้านเป็นเรือนจำจองจำอยู่ในบ้านคุณออกจากบ้านไม่ได้คุณก็ถือว่าคุณถูกจำกัดเสรีภาพในการออกจากบ้านอยู่แล้ว
อ่าและคุณชัยเกษมก็ออกมาบอกว่า ผู้หญิงคนเดียวจะไปเอาอะไรกันนักหนาคิดไปข้างหน้าก็แล้วกันใช่ไหมครับ
ครับ ฮะ ครับคือหมายความว่าเป็นจะกลับมาแล้วทำให้บ้านเมืองวุ่นวายคุณชัยบอกไม่เห็นจุดนั้นว่ามันจะเกิดความวุ่นวายอะไรกับประเทศชาติ
เอองั้นก็ปล่อยเธอไปก็เลยก็แล้วกันหรือให้ไปอยู่ที่บ้านกันแล้วกันใช่ไหมครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับในการที่เป็นการซอกก่อนบ่อนทำลาย
ฮะ
คุณวิทเยนอย่าลืมว่าการที่ศาลสั่งให้จำคุกผู้ใด
ครับ
มันมีความหมายว่าบุคคลนั้นศาลได้พิสูจน์แล้วไต่สวนแล้วกลั่นกรองแล้วจนถึงศาลฎีกาแล้วบอกว่าคนคนนี้เนี่ยมีทุจริตหรือคนคนนี้เป็น
มีความผิด
มีความผิดที่ทำร้ายสังคม
ครับ
จึงมีโทษอาญาเพราะมีผลกระทบต่อสังคมทั่วไป
ครับ ครับ
มีโทษอาญาแปลว่าแปลว่าอะไรแปลว่าให้ฝ่ายบริหารไปกักตัวไว้อย่าเอาออกมาอยู่ในสังคม
อืม
เพราะถ้าคุณกักตัวไว้ ก็คือกักขังถูกไหมครับ
ครับ
เพื่ออะไรครับเพื่อ educate เพื่อให้การศึกษาให้กับตัวเป็นคนดีให้สำนึก
และไม่ให้เป็นภัยกับสังคมด้วย
ถูกและถ้าคุณสามารถพิสูจน์ได้ว่าคุณประพฤติดีกับตัวแล้วสำนึกแล้วก็ค่อยๆลดหย่อนผ่อนโทษเป็นรางวัลให้ทำดีไปเรื่อยๆจนกระทั่งปล่อยตัวมา
อืม
แต่ไม่ใช่วางแผนกันอย่างนี้เหมือนกับคุณทักษิณกรณีนี้ยังไม่ทันกักตัวยังไม่ทันกักขังยังไม่ทันให้การศึกษายังไม่ทัน อยู่ในระเบียบของราชทัณฑ์ และคุณยิ่งลักษณ์มาอีกก็คล้ายๆกันอีกแล้วเตรียมเตรียมกันเรียบร้อยแบบนี้ อย่างนี้จะเป็นการซอกกร่อนบ่อนทำลาย
เขาก็ไปกักขังจริงๆนะอาจารย์ไปกักขังที่บ้านไงสมมุติว่าก็ไปกักขังที่คฤหาสน์ของคุณยิ่งลักษณ์ไม่มีอิสระ
เออนั่นแหละ
เดินไปไหนออกจากบ้านไม่ได้อยู่ในเขตรอบรั้ว
แล้วศาลเนี่ย จะเป็นศาลพระภูมิหรือเป็นศาลอะไร
อืม
ตัดสินไปแทบตาย สืบพยานนั่งไก่กรองเป็นปีเป็นชาตินั่งช่าง
เป็นปี
เสียเงินเดือนให้ศาลอีกศาลเองก็กุ้มใจไม่ได้อยากทำงานในอะไรประเภทอย่างนี้จนกระทั่งตัดสินออกมาเรียบร้อยมันก็มีลูกเล่นของฝ่ายบริหารในการ ละเมิดอำนาจศาลลดอำนาจศาลเซาะก่อนบ่อนทำลายอำนาจศาลไปเรื่อยๆอย่างนี้
<laughs> ครับ
อย่างนี้อย่างเงี้ยแล้วเราจะมีศาลไปให้คานและดุลกับฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่าย ฝ่ายบริหารได้อย่างไร